ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมช่วงที่ 2 ของรายการคุณผู้ชมยังสามารถร่วมเมาส์มอยหอยกาบกับเราได้ผ่านทางหน้าจอทีวี
ไอ้เมาส์มอยเนี่ยเข้าใจแต่หอยกาบเนี่ยมายังไง
หอยกาบ <laughs> มันเป็นคำคล้องจองนะฮะเป็นคำที่อยากจะพูด
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ส่งมาที่เป็น P พิมพ์ P ตัวใหญ่
จ้ะ
เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4240333 นะฮะส่งมาคุยกันได้เลยไปติดตามที่อย่างที่บอกประเทศไทยป้าถามว่าจะไปเที่ยวไหน
4240333 เลีย
ไม่ต้องไปเที่ยวไหนอยู่ที่นี่ประเทศไทยติดอันดับ
อัน
35 ปัญหาคอร์รัปชันมากที่สุด
ตาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะปกติเราจะภูมิใจเวลาทีมฟุตบอลไต่อันดับโลกนักแบดมินตันไทยไต่อันดับโลก
แบบเฮ้ยไต่ใกล้เลขหนึ่งแล้วเว้ยจะเป็นแชมป์แล้วเว้ยอันนี้ 35
น้องเมย์จะไปแบดมินตันโลกแต่อันนี้อันดับดีขึ้นเรื่อยๆไม่เอา
อัน ใช่แล้วนะฮะทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI
ค่ะ
เขาเปิดเผยข้อมูลการจัดอันดับดัชนีการทุจริตคอร์รัปชันปี 57 จาก3สถาบันต่างประเทศพบว่าไทยเรานี่นะฮะ
ค่ะ
มีคะแนนการทุจริตคอร์รัปชันเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
โดยดัชนีล่าสุดอยู่ในอันดับที่ 35 ปรับเพิ่มขึ้นจากอันดับที่ 78 ปีกายที่ผ่านมา
เห็นไหมเค้กเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลกับเรื่องที่ปปช.เขาชี้มูลเข้าใจป่ะล่ะแล้วอันดับเนี่ยมันพรวดขึ้นมา 30-40 อันดับเนี่ย
พรวดมา
บ้าหรือเปล่า
ครึ่งหนึ่งเลยอะ
เฮ้ยบ้าไปแล้วอะ
สูงกว่าใครสูงกว่าฟิลิปปินส์ด้วยฟิลิปปินส์อยู่ที่
โห
36ศรีลังกา 37 จีนว่างั้นว่างี้นะจีนยัง 40 เลยป้ามาเลเซียอยู่ที่ 50 แต่ไทยอันดับที่ 35 อีกไม่นานปีนึงมันขึ้นมาเท่าตัวปีหน้าอาจจะเป็นอันดับหนึ่งก็ได้ใครจะรู้
ก็ตอนนี้ในวงการธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าต้องจ่ายใต้โต๊ะที่ตัวเลข 30% ของโครงการอะ
บ้านเราใต้โต๊ะเยอะมาก
เค้กดูเด็เค้กดูเด็มันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่แล้วนะฮะโดยมีผลสรุปบอกว่าไอ้ที่มันทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุดก็คือระบบพรรคการเมืองแล้วก็ตำรวจ
อ่าฮะ
จ่ายมาจ่ายมาไม่อยากเป่าจ่ายมาแต่ตำรวจดีๆก็มี
อันนี้อาจารย์ ตำรวจดีก็มีแต่น้อยเหลือเกินนะ <laughs> แทบจะไม่เห็น
ใช่
ตำรวจดีเนี่ยจะหมดกำลังใจหมดแล้วฉันจะบอกให้
TDRI เขายังบอกด้วยนะป้าว่าในปัจจุบันนี้ยังพบว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นโดยกลุ่มโทรคมนาคมมีสัดส่วนการทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุดตามด้วยกลุ่มพลังงานและก็สาธารณูปโภคการเกษตรอสังหาริมทรัพย์แล้วก็พวกวัสดุก่อสร้างเนื่องจากกฎระเบียบมันมีช่องโหว่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เอื้อให้บุคลากรภาครัฐทุจริตได้ง่ายโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง
เราจะบอกอะไรให้นะเวลาที่เขาเขียนกฎหมายเนี่ยเขาก็พยายามปิดช่องโหว่หมดละเค้กแต่ไอ้คนเนี่ยที่มันจะเอาประโยชน์เนี่ยมันก็หารูหาหลืบหาช่องว่างหาผลประโยชน์จนได้และเวลาที่คนบ้านเราไปติดต่อกับหน่วยงานเนี่ย
อืม อ่าฮะ
ส่วนใหญ่เราต้องใช้เส้นใช่ป่ะ
อืมใช่
อยากจะให้งานมันเดินเร็วอยากจะให้ เรื่องนี้มันไปเสร็จเร็วๆเขาจ่ายทีนี้พอไอ้จ่ายบ่อยๆเนี่ยมันเป็นนิสัยที่เคยชิน
ถูก
ไม่ได้ฉันไม่ทำ
ใช่แล้วเคย
เค้กลองไปกรมบางกรมเด้เฮ้ย
พูดได้ไหมเนี่ย
ต่อแถวกดบัตรคิวมันไม่ทำเว้ยเฮ้ยแต่พอให้ปั๊บมันทำเลย
มันมีบาง ใช่มันมีบางเขตอาจจะไม่ใช่เขตเค้กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็คือบางเขตเนี่ยเขาจะสร้างบ้านไงป้าเขาจะสร้างบ้านแล้วเขาก็บอกว่าเขาไปจ่ายค่าแปลนบ้านค่าลายเซ็นวิศวกรเขาต้องจ่าย 20,000 บาท
ฮะ เพื่อให้ก๊กก๊กจะได้สร้างบ้านขึ้นมา
ใช่ ใช่ถ้าคุณไม่จ่าย20,000ตรงนี้ยื่นมานี่ตรงนี้มันยื่นเกินไป
เนี่ย ได้ยินอย่างเงี้ยตลอด
ก็จะไปวิ่งเวลาไปแล้วก็จะได้สร้างก็เป็นปีเพราะฉะนั้น20,000มาปุ๊บโอ้ยตรงนี้ไม่ยื่นเลย
ง่ายเลยใช่ไหม
ตรงนี้หดได้พอดีเลยอะไรประมาณเนี้ย
เนี่ยเมื่อวานก็มีการอธิบายเรื่องคอร์รัปชันหลายเวทีนะ
ครับ
แล้วก็หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตถามว่าคอร์รัปชันบ้านเรามีไหมเมรู้ไหม
อืม
รู้จะแก้ไขยังไงไม่แก้เฮ้ยแล้วก็มันก็ส่งผลต่อค่านิยมของเด็กๆอ่ะเค
ถูกต้องนะฮะ
เด็กสมัยนี้เนี่ยนะเฮ้ยมันร้ายแล้วอ่ะ
ร้ายมากมองเป็นเรื่องเบเบมากในเรื่องของการปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน
เช่น น่ากลัวนะน่ากลัวนะ
มันเป็นเรื่อง basic มากแบบว่าไม่มีผลต่อชีวิตคือรู้ว่ามันมีความผิดร้ายแรงแต่ว่าก็ทำไมก็จะทำผู้ใหญ่ยังทำได้
นี่ไง
นี่คือสิ่งที่เด็กพูดนะฮะเขาบอกว่าทางออกที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาการคอร์รัปชันภายในประเทศขณะนี้ก็คือว่าต้องช่วยการเร่งปฏิรูปการให้ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้ประชาชนนักวิชาการและองค์กรอิสระมีโอกาสในการรับรู้และก็ตรวจสอบข้อมูลข่าวสารคือหลักการดีล้ำเลิศแต่ทางปฏิบัติทำไม่ได้
นี่แหละแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยนะ ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันแทรกซึมลึกแต่เราก็หวังเราหวังอย่างยิ่งเลยว่าความที่เป็นพุทธศาสนิกชนของไทยเนี่ย
ครับ
แล้วก็ขอให้เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม คือกฎหมายไปไม่ถึงจ้าแต่กฎแห่งกรรมหนีไม่พ้นนะจ๊ะ
กฎแห่งกรรมติดจรวดนะจ๊ะกฎหมายจะนั่งอีตอกอีแตนมา แต่ว่าอาจจะไปช้าแต่ว่ากฎแห่งกรรมไปไว
ไม่มีใครภูมิใจหรอกบ้านหลังใหญ่แต่ได้มาจากเงินทุจริต ใช่ไหม
ถูก
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยลูกหลานจะอายฉันจะบอกให้แล้วฉันก็เห็นมานักต่อนักแล้วด้วยไม่เชื่อคุณลองดูสถิติคนที่ขี้โกงบ้านขี้โกงเมืองเด็กมันไม่เคยเจริญอ่ะ
ครับ เป็นเรือหายทั้งนั้นเลย
เอาเถอะ
เรือภาษาอะไร
เรือค่ะเรือภาษาอังกฤษค่ะ
<laughs> ทั้งนั้นเลยพูดถึงในเรื่องของปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะฮะเราก็มาพูดถึงในเรื่องของโพลสำรวจนักศึกษากันหน่อยเมื่อกี้ป้าพูดถึงเด็ก่ๆมาที่โพลสำรวจนะฮะทางด้านของที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยทปอ.เขามีการเปิดเผยโพลการสำรวจเรื่องทัศนคตินิสิตนักศึกษาต่อการทุจริตคอร์รัปชันการโกงในการเรียนการสอบป้า
อืม ใช ใช่ อืม นี่ไง นี่ไง
เขามีการไปสำรวจนิสิตนักศึกษาจำนวนกว่าตัวอย่างนะฮะ 5,654 รายจาก 23 มหาลัยที่เป็นสมาชิกของทปอ.เขาบอกว่า นักศึกษามากกว่า 16% เคยทุจริตการสอบ 6% คิดว่าการทุจริตการสอบผิดเล็กน้อยมันไม่ร้ายแรงเบเบ
ไม่เป็นไรหรอกเบเบ
30% เคยช่วยเพื่อนในการทุจริตในการสอบ
อืม อืม
23% คิดว่าการช่วยเพื่อนที่ทำทุจริตในการสอบผิดเล็กน้อย
นี่มันตั้งต้นตั้งแต่ในห้องเรียนเนี่ยมันตั้งต้นตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยแบบเนี้ย
ผิดเล็กน้อย ใช่
แล้วไม่รู้สึกผิดเนี่ยเฮ้ยแย่นะแย่นะเค้ก
ถูกต้องแต่มีผลสำรวจด้วยนะฮะคุณผู้ชมมีนิสิตนักศึกษา 30.7% ที่ทำไม่รู้ไม่เห็นเมื่อเห็นเพื่อนทำทุจริต
ไม่ห้าม
ไม่ห้ามไม่เตือน
ไม่ฟ้องอาจารย์
มองแบบ
ก็ทำเป็นแบบช่างมันเพื่อนลอกกันช่างมันเพื่อนส่งโพยให้กันอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเรา ใช่แล้วนะฮะ
แล้วเนี่ยจะบอกว่าถ้า คิดว่าเรื่องอย่างเงี้ยเล็กนะ พอโตเป็นผู้ใหญ่มันจะเป็นดีไหมเป็นคนดี่ไหม
ใช ไม่ดี มันจะเลวคูณ2นะฮะแล้วก็ผลสรุปทั้งหมดทั้งมวลที่สำรวจมาทุกคนที่ทำการสำรวจรู้หมดว่าการทุจริตคอร์รัปชันผิดร้ายแรงแต่ก็ยังทำ
ค่ะ ก็นี่แหละมันเขาเรียกว่าสำนึกอะเค้กสำนึกเนี่ยมันสร้างได้โดยอะไรรู้ป่ะโดยเริ่มต้นที่ตัวเองคนที่มีสำนึกมักจะเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงเข้าใจป่ะเหมือนเมืองนอกเนี่ย
ใช่ ฮะ
นักการเมืองพอผิดพลาดอะไรปุ๊บสำนึกมาจ้ะลาออกประกาศความรับผิดชอบ
เวลามีข่าวทีปุ๊บประกาศลาออกเลยนะ
เนี่ยคำว่าสำนึกคำเดียวเลยเค้กแต่ถ้าไม่สำนึก ก็ไม่ผิดลอยหน้าลอยตาตั้งเต้งตั้งเต้งอย่างนี้
ก็หน้ามึนไงหน้ามึนหน้า อันนี้เราไม่ได้พูดถึงใครนะเราพูดถึงโดยรวมหน้ามึนหน้าด้านกันต่อไป
จ้า
นะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปคือเอาแค่ง่ายๆคือการที่คุณกินขนมชิ้นหนึ่งแล้วคุณจะทิ้งเศษถุงขนมอะลงพื้นเนี่ยถ้าคุณไม่มีจิตสำนึกคุณก็จะทิ้งโดยไม่คิดอะไรวันก่อนเดินตามหลังนักศึกษาป้า
ไม่ต้องอะไรหรอกเค้ก แต่ก่อนน่ะ
กินเสร็จเขาโยนทิ้งเลย
ก็นี่ไงแล้วเราดุมันนะแล้วมันก็ทำเป็นแบบเอาไอ้ป้าแก่นี่มายุ่งอะไรกับฉัน
มันไม่เตะมันก็บุญละมันไม่เตะเราก็บุญแล้วฮะ
อีกอย่างหนึ่งนะถ้าบ้านเรานะมีสำนึกที่ดีนะบ้านเราเนี่ยคงจะไม่ต้องหนึ่งไม่ต้องมีพี่กระเป๋ารถเมล์ที่มาต้องคอยอั้นปัสสาวะจนเป็นนิ่วเป็นเน่าเพราะอะไรป่ะเดินผ่านกล่องหยอดเหรียญ
เออ ใช่ หยอดลงกระป๋อง
หยอดเหรียญมันมีอยู่ยุคหนึ่งเค้กที่ตอนเราเป็นเด็กอ่ะ
มีเคยขึ้น
เคยขึ้นใช่ป่ะ แล้วมันทำไม่ได้เพราะอะไรมันไม่มีคนหยอด
ไม่มีคนหยอดรวมถึงคุณไม่
เนียนไปเลยมันไม่จ่ายตังค์
ได้เตรียม ให้มันพอดีแต่ว่าในระบบเขามีระบบทอนให้ด้วย
แล้วเธอดูประเทศเจริญเดเราขึ้นรถไม่ต้องอ่ะมีพี่คนขับคนเดียวใช่ป่ะแล้วก็หยอด
จบ
เนี่ยก็คือสำนึกไงเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยคือไม่ได้ว่านักศึกษาเลยนะเนี่ยฉันไม่ได้ว่าเลยนะ
<laughs> ไม่ได้ว่าเป็นผลสำรวจ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะคะต้องถามตัวเองทำแบบนี้แล้วคุณจบไปคุณภูมิใจป่ะ
มี สามัญสำนึก
ถามแค่นี้
เหมือนคนที่โกงเขามาแต่บ้านใหญ่โตอ่ะอยู่แล้วมีความสุขปะล่ะ
นั่นแหละ
บ้านใหญ่โตมีคนชมว่าบ้านใหญ่บ้านสวยแต่สุดท้ายเนี่ยเงินที่ได้มาโกงเข้ามาทั้งนั้นน่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอไปถามเนี่ยเค้กเหตุผลว่าทำไมหนูโกงล่ะลูกถามนะเขาก็ถามว่ารู้ไหมว่าโกงข้อสอบลอกข้อสอบ ถามว่ามีเหตุผลอะไรจ๊ะก็ต้องถามนักศึกษานักศึกษาบอกว่าก็ลืม
ครับ
เอาโพยเข้าห้องสอบลืม
อ๋อลืมเอาออกเนี่ยเหรอ
เออ
มันดูที่เจตนาว่าคุณทำโพยมาตั้งแต่บ้านแล้ว
แล้วอีกเหตุผลหนึ่งของมันรู้เท่าไม่ถึงการ รู้เท่าไม่ถึงการหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะอาจารย์ดูมันพูดดิ
อย่ามาแอ๊บแบ๊วแอ๊บใสนะ
เขาว่ารู้ทั้งรู้เขาว่ารู้ตัว
รู้ว่าการจดโพยเข้าห้องอ่ะมันทุจริตจะมาแอ๊บว่าลืมเอาออกแอ๊บไม่ได้เพราะว่ามันเริ่มผิดตั้งแต่คุณจดมาแล้ว
มันไม่ได้ตั้งใจเลยนะมันเขียนแขนมันล้าเลยนะไม่ตั้งใจ
บางคน บางคนใส่ไม้โป เมื่อก่อนจะมีฮิตหน่อยก็เป็นการ์ดโทรศัพท์อะแปะเขียนลงกระดาษแล้วก็แปะลงในการ์ดโทรศัพท์
เอาเนียนๆเลยใช่ไหมคือรูปแบบอย่างเงี้ยเนี่ยมันเริ่มตั้งหัดบ่มเพาะมาตั้งแต่อยู่ในมหาลัยเนี่ยมันไม่ดีเลยนะ
ครับ
แล้ว การแก้ปัญหาพอไปถามบอกว่าไงไหมต้องอาจารย์ต้องเข้มงวดขึ้นเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับอาจารย์มันเกี่ยวกับแก
มันอยู่ที่จิตสามัญสำนึกของตัวนักศึกษาไม่ได้เกี่ยวกับว่าอาจารย์ถ้าคุณมาแก้ปัญหาหนึ่งว่าเพิ่มการดูแลคุมสอบให้มันเข้มงวดขึ้นมันแก้ปัญหาที่ปลายแถวมันต้องแก้ปัญหาที่เริ่มต้นอุ้ยพูดแล้วมันขึ้น
ไอตัวคนทำอ่ะไอตัวคนทำนะ
เมื่อกี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าดีใจมากเลยที่มีรายการปากตลาดคือเขาแบบว่าสนุกมาก
ขอบคุณ
จากพัทยาป้าจอย
จริงนะวันหลังเราไปกินอาหารทะเล
เราจะไปจัดอยู่ตรงกลาง Walking Street เลยจ้ะซ้ายก็เป็นคุณพี่บ้านนารูดเสาอยู่อีขวาก็จะเป็นน้องเตยหัวโปกเดินอยู่เราจะจัดตรงกลางถนน Walking Street เลย
ใส่ชุดอะไรใส่ชุดอะไร
คุยเสร็จพักเบรกรูดกับเขาด้วย
เอ้ย
อ๋อตายแล้วอ่ะพูดถึงเรื่องต้องมีจิตสามัญสำนึกป้าต้องมีเลยนะฮะมาที่เรื่องราวของกทมหน่อยนึงเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกทมเขาเล็งเพิ่มจุดบริการทะเบียน5แห่งคาดเปิดใช้เดือนมิถุนายนนี้การเพิ่มจุดก็คือการเพิ่มจุดบริการงานทะเบียนราษฎร์ในห้างสรรพสินค้าป้าที่ผ่านมาเขามีจุดบริการด่วนมหานครแล้วที่ห้างพาราไดซ์ตรงเนี้ยถนนศรีนครินทร์นะเปิดไปแล้ว1แห่ง
มันก็สะดวกดีนะ
ไม่ต้องไปเขตมาที่นี่เลยสะดวกดีโดยคาดว่าจะเปิดได้อีก5แห่งภายในปีนี้5แห่งที่เล็งไว้ก็คือห้างซีคอนบางแค ห้างตั้งหัวเสงที่เขตบางพลัดสถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่แล้วก็สถานีรถไฟฟ้าอุดมสุขรวมถึงห้างแฟชั่นไอแลนด์ด้วย
ทั่วถึงเลยทั่วทุกมุมเมืองเลย
ไม่ต้องไปที่เขตวุ่นวายใช่ไหมเจอหน้าคนทำงานทะเบียนที่เขตดูเครียดใช่ไหม
ไม่อีกอย่างหนึ่งนะเค้กคือเดี๋ยวนี้ชีวิตของคนอ่ะมันไปต่อแถวแต่เช้า8 โมงไปเขตไม่ทันนึกออกไหมคือว่างสะดวกตรงไหนยังไงแล้วตอบโจทย์บริการได้ดีที่สุดก็คือห้าง
ใช่แบบประมาณว่าเอ้ยก่อนช่วงพักเที่ยงฉันแวะมาได้
อย่างนี้ไง
ช่วงเที่ยงฉันแวะมาได้
เค้กเห็นธนาคารไหมล่ะแต่ก่อนเราก็ไม่เคยเห็นในห้างแต่เดี๋ยวนี้คนไปธนาคารห้างน่ะเยอะกว่าไปสาขานะเธอหรืออะไรนะต่อภาษีอะของกรมขนส่งอ่ะเดี๋ยวนี้เขาไปอยู่ในห้างทุกเสาร์อาทิตย์เลยดีมาก
ตรงโลตัสนี่มี
ดีมากอันนี้
5แห่งที่พูดมานะฮะเขาจะเปิดได้ประมาณเดือนมิถุนายนนี้และก็เล็งด้วยว่าจะเปิดให้ครบ10 จุดในห้างสรรพสินค้า
แล้วไอ้งานทะเบียนราษฎร์เนี่ยเขาครอบคลุมอะไรบ้างอะ
ทะเบียนบ้านพวกแจ้งเกิด
แจ้งแจ้งตาย
เนี่ย แจ้งตายยังไม่ต้องรีบแจ้งใครตายตายไปก่อน มีงานทะเบียนบ้านแจ้งเกิดแจ้งตาย
เข้าใจ
ย้ายเข้าบ้านย้ายออกบ้าน
อย่าเพิ่งตายนะ
เพิ่มชื่อ
ต้องรอเขต
เพิ่มชื่อเอาชื่อออกทะเบียนพวกเนี้ยคุณไปทำได้เลย
จ้า
จุดด่วนมหานครที่กทมเขาจะทำกันนะฮะ
ดีอันนี้ชื่นชมค่ะหน่วยงานของรัฐถ้าทำอะไรที่คล่องตัวว่องไวเชิงรุกให้บริการประชาชนบอกมาเดี๋ยวเราจะอธิบายข่าวให้
รวมถึงบางจุดก็มีการทำบัตรประชาชนป้าไม่ต้องไปที่เขตละไปทำที่สถานีรถไฟฟ้าที่สถานีสยามก็มีทำ
อ๋อ ดีนะ
ไปช่วงที่มันไม่ใช่ช่วง rush hour ไม่ใช่ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนคนมันจะว่างแป๊บเดียวเสร็จ
จ้ะ ดีดีดีชื่นชม
ตอนนี้ถ้าเกิดไปที่เขตปุ๊บต้องไปตั้งแต่6 โมงเช้าเพื่อไปหยิบบัตรคิว
ฉันไม่ทำใบใหม่ได้ไหม ฉันไม่ทำใบใหม่ได้ไหม้
ได เพราะเบ้าหน้าป้าเปลี่ยน
เปลี่ยนอ้วนขึ้น หน้าไม่เหมือนเดิม
แต่ป้าสวยคงที่เนาะ
หยุดประโยคต่อไปฉันรู้คัพเค้กเนี่ย
แต่ป้าจอยเป็นคนที่คุณผู้ชมต้องไปเอาภาพป้าจอยสมัยเข้าวงการใหม่ๆมาถึงตอนนี้นะ
ผมดำ
แต่ตอนนี้สวยนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นธรรมชาติ
น่าเกลียด นี่เปล่งมาก ลงโทษ
ธรรมชาติหนึ่งแล้วยังได้เท่านี้
<laughs> ยอมให้นางคนเนี้ยคนเดียวแหละยอมมัน
ไป อันนี้เรานะไปที่เรื่องราวของไกด์ไทยเขาไปร้องเรียนป้าจอยเขาถูกไกด์เถื่อนแย่งงาน
อ่ะที่ไหน
ที่ไทยนี่แหละ
ฮะ
ใช่แล้วตัวแทนชมรมมัคคุเทศก์ภาษาจีน
อ๋อ
สมาชิกของสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยกว่า100 คนนะฮะเขาไปรวมตัวเข้าร้องเรียนกับตำรวจท่องเที่ยวเขาบอกว่าตอนนี้มีพวกไกด์เถื่อนชาวจีนเข้ามาทำหน้าที่เป็นไกด์นำเที่ยวในประเทศไทยให้กับกรุ๊ปทัวร์จีนมากขึ้น
อืม ไม่ใช่แต่จีนเค้กป้าที่ป้าได้ยินเพื่อนๆในวงการท่องเที่ยวมันบ่นเนี่ยนะคือมัน จีนใช่ไหมที่เค้กเล่าเกาหลีใต้
โอ้
พัทยาก็จะมีไกด์รัสเซีย ไกด์เยอรมันคือเขามาจากประเทศเขาเลยใช่เขาไม่มาจ้างไทย
ใช้คนของเขาเลย ไกด์ไทยทำไงไกด์ไทยนั่งตำแจ่วที่บ้านเพราะไม่มีใครจ้าง
เงื้อไปใช่เพราะว่าดูเหมือนว่า เขาเรียกอะไรเขาก็ใช้บริการคนชาติเดียวกันดีกว่า
ใช่เขาบอกว่านี่เลยก็คือไกด์นำเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าไกด์ภาษาจีนชาวไทยที่ปัจจุบันเนี่ยถูกไกด์เถื่อนชาวจีนเข้ามาทำหน้าที่นำเที่ยวแทนซึ่งไกด์เหล่านั้นเป็นชาวจีนที่เคยประกอบอาชีพเป็นหัวหน้ากรุ๊ปทัวร์มาก่อนตอนแรกเป็นหัวหน้ากรุ๊ปทัวร์ป้าพอพาชาวจีนเข้ามาเที่ยวในไทยปุ๊บเขาก็เห็นช่องทางทำมาหากินเขาก็เลยช่องทางนี้นะฮะสร้างปัญหาให้กับไกด์ชาวไทยเช่นเสนอราคาค่าชั่วโมงทำงานถูกกว่า
อืม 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 แน่นอน อืม อ่า
เสนอให้ผู้ประกอบการจัดแพ็กเกจท่องเที่ยวในราคาถูก
อ่า
จากนั้นก็จะเสนอขายราคาทัวร์อื่นๆนอกจากแพ็กเกจที่ซื้อมาในราคาแพงเพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับผู้ประกอบการ
ค่ะ
รวมถึงการแนะนำประเพณีบ้านเราที่ผิดๆให้กับบรรดาลูกทัวร์ของเขา
อันเนี้ยทางการต้องแก้ปัญหาด่วนเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขารุกรานวัฒนธรรมเละเทะได้หมดเลย
ใช่เช่นสามารถถูกเนื้อต้องตัวพระสงฆ์ได้อันนี้ไกด์ต่างชาติเขาไม่รู้เขาก็ไปแนะนำคนประเทศเขาว่าเอ๊ะไม่มีปัญหาอยู่สามารถโดน
เออ ถูก
ผู้หญิงโดนตัวพระได้นี่อธิบายผิดๆหรือว่าไปบอกว่าคุณสามารถถ่ายภาพด้วยกิริยาที่ไม่เหมาะสมกับพระพุทธรูปหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไทยได้อันนี้ก็ไปอธิบายผิด
ถูก ถูก เออใช่ มันเป็นปัญหาเชิงวัฒนธรรมเลยนะเค้กเหมือนอย่างที่เชียงใหม่เห็นไหมภาพที่มันแชร์กันทั่วอินเทอร์เน็ตอ่ะมีคนไปฉี่อยู่ในไอ้คูเมือง
ๆ เออเออ เออไปเออ
อยู่ในคูเมืองแล้วมันเขาว่ากันว่าเป็นชาวจีนอย่างเงี้ย
เออ
คือมันรู้ไหมว่านั่นมันคูน้ำสาธารณะไม่ใช่ห้องน้ำมันรู้ไหม
แล้วมันคูที่ใหญ่มาก <laughs> มันเป็นคูที่ใหญ่มากมันไม่ใช่หลุมมันไม่ใช่
เฮ้ย เออ
หลุมมาเอาง่ายๆมันไม่ใช่หลุมแล้วคุณไปนั่งอย่างนั้นอ่ะ
เออ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นไกด์ไทยมันเตือน
เตือน
ไม่ได้ทำไม่ได้แต่เป็นไกด์จีนก็ช่างอีลอง
ไกด์จีนเหรอไกด์จีนก็เอาไม้จิ้มฟันมาแคะขี้ฟันเล่นรอลูกทัวร์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่อื่นต่อนะฮะเขาบอกว่า
90% นะ
ใช่
ที่มันเข้ามาทำแบบนี้
มี 90% ที่ผู้ประกอบการหันไปใช้ไกด์เถื่อนเหล่านี้เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย
ใช่
แล้วก็ให้เหตุผลว่าไกด์ชาวไทยไม่เพียงพอรวมทั้งขอให้ตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจออกตรวจด้วยนะไกด์ไทยเรียกร้องมาอย่างนี้ออกตรวจตราหน่อยนึง
คือมันเป็นอาชีพเฉพาะคนไทยนะอันเนี้ยนะมันสงวนไว้สำหรับคนไทยที่จะทำหน้าที่นำเที่ยวในประเทศไทย
ใช่แล้ว
แล้วแหมคุณพกไกด์ส่วนตัวติดตัวมาด้วยอย่างเงี้ยมันไม่ดีอ่ะ เค้กอยากดูนะเค้กบ้านอยู่ตรงลาดพร้าวเค้กไปยูเนียนมอลล์ เค้กเห็นร้านหัวมุมไหมที่มันเป็นร้านอาหารใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วชอบพาทัวร์จีนมาลง
อ๋อเหรอ
เขาก็จะพามากินข้าวมันไก่กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเรียนรู้วัฒนธรรมใช้ไกด์จีนจ้ะฉันเห็นทุกวันเลย
จริงๆแล้วมาเที่ยวประเทศไหนๆก็ควรจะเป็นไกด์นั้น
มันต้องให้เกียรติ
เหมือนเราไปพม่าก็ควรจะเป็นไกด์พม่า
ใช่ที่พูดภาษาไทยกับเรา
จริงเพราะว่าไกด์ท้องถิ่นอ่ะเขาจะรู้ข้อมูลที่มันเป็นวัฒนธรรมมากกว่าไกด์ประเทศเขาเขาจะรู้เรื่องราวที่ดีกว่าประเทศนั้น
คุณผู้ชมถามไกด์ปลอมเป็นยังไงไม่ใช่ไกด์ปลอมแต่เป็นมัคคุเทศก์ที่ เป็นชาวต่างชาติแล้วดันมารับทำหน้าที่นำเที่ยวในประเทศไทยซึ่งมันทำไม่ถูก
แล้วเขาก็เช็คดีๆเขาไม่มีบัตรไกด์นะมัคคุเทศก์มันจะต้องมีบัตรแขวนคอ
มันต้องสอบ
ใช่มันจะต้องสอบจะต้องเอาตั้งแต่เรียนหนังสือเลยแหละตั้งแต่ระบบมหาลัยเลยแล้วก็สอบแล้วก็มีบัตรไกด์แขวนคอเวลาทำงาน
ก็นี่แหละเป็นปัญหาแล้วอีกหน่อยนะถ้าไม่แก้ปัญหาเนี่ยนะตอนนี้เขาก็เปิดเสรีใช่ไหมบินไปบินมาสะดวกสบายอย่างเงี้ยตายสิคะตกงานค่ะตกงานไม่ได้
ใช่แล้ว
พัทยานี่หมดแล้วไม่มีแล้วไกด์ไทยอ่ะ
ไม่มี
เอาจริงๆ
เสียดายน่าสงสารพวกพี่ๆเขาเนาะ
น่าสงสาร
เงินก็ได้ไม่ค่อยเยอะ
มันมีไม่ใช่เหรอคะกระทรวงท่องเที่ยวอ่ะ
มีค่ะ
มีกระทรวงท่องเที่ยวก็มี
มีค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มี
มีอ่ะ
ไอหน่วยงานพัฒนาท่องเที่ยวยั่งยืนเลยก็มีทำไมไม่แก้ปัญหา
กำลังทำอยู่
ช้
กำลังทำอยู่
เฮ้ยมันต้อง proactive มันต้องลุย
ING อยู่กำลังทำอยู่
ING
แต่ว่าไม่เสร็จ
continuous tense เนี่ย
คุณผู้ชมช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามในช่วงของมือทำรวยกับตักกี้ศรีสุพิตานะฮะวันนี้จะพาไปดูไม้อัดหญ้าแฝก
ไม้อัดหญ้าแฝก
อีมันที่มันเป็นพวกวัชพืชที่เขาไม่เอาแล้วไม่มีค่าแล้วเดี๋ยวเขานำพวกนี้มาบิวอัพให้เป็นของที่มีมูลค่าเป็นไม้อัด
น่าสนใจ
ไปดูว่าจะน่าสนใจขนาดไหนฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาพบกับตะกี้ในช่วงของมือทำรวย และในวันนี้ตะกี้จะพาคุณผู้ชมมาพบกับไอเดียอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ นี่ค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าสิ่งประดิษฐ์อันนี้เนี่ยมันมาจากหญ้าแฝก แน่ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้มารู้จักกับเจ้าของไอเดียค่ะ กับการที่เขาได้ผลิตนะคะไม้อัดจากหญ้าแฝก เขาจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยจะบอกว่าวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าได้เห็นว่าสิ่งประดิษฐ์อันนี้มันมาจากหญ้าแฝก คือมันมาได้ยังไงคะจริงๆตัวนี้
ค่ะเราก็ตอนแรกเราก็ต่อยอดจากโครงการพระราชดำริอะค่ะเรื่องการปฏิสัมพันธ์หญ้าแฝกกับปลวกโดยกรมป่าไม้ค่ะทีนี้เราก็ได้ความรู้มาว่าหญ้าแฝกเนี่ยสามารถทำเป็น
ค่ะ
วัสดุทดแทนไม้ได้
อื
นะคะแล้วก็อยากส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกหญ้าแฝกด้วยอะค่ะ
ม
เพราะว่าหลังจากปลูกหญ้าแฝกแล้วอะค่ะเขาจะต้องตัดใบทิ้งเพราะฉะนั้นเราก็นำใบนี้ค่ะมาทำเป็นวัสดุทดแทนไม้อะค่ะ
อ๋อ อืเรียกได้ว่าเป็นการนำของที่เหมือนกับว่า หลายๆคนมองข้ามไป
ค่ะ
สามารถที่จะนำมาผลิตเป็นเงินได้สร้างเป็นเงินได้ ไม้อัดหญ้าแฝก ไอเดียบรรเจิดเปลี่ยนพืชเป็นเงินของคุณปรินดา จากวัชพืชที่ถูกมองข้าม กลับแปรสภาพมาเป็นวัสดุทดแทนไม้ โดยการนำเอามาอัดผสมกาว คุณภาพเทียบเท่าไม้จริง แต่นอกจากหญ้าแฝกแล้ว คุณปรินดายังลองนำเอาวัสดุจากพืช มาทำเป็นไม้อัดด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้เปลือกทุเรียน เปลือกมังคุด เปลือกส้ม กระเจี๊ยบ ฟางข้าว หรือแม้แต่แกลบ ก็ล้วนแต่เป็นวัสดุเหลือใช้ที่สามารถนำมาเพิ่มมูลค่าได้เช่นกัน
วัสดุของเรานี่เทียบเท่ากับไม้เนื้อแข็งค่ะ
โอ
อายุการใช้งานก็เหมือนไม้จริงในธรรมชาติเลยค่ะซึ่งเราไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่าค่ะ
้ ค่ะ อ
เราก็ใช้วัสดุพวกนี้ค่ะมาเป็น
ืม
แทนไม้ได้ค่ะ
ไม้อัดจากหญ้าแฝก วัสดุทดแทนไม้ที่มีคุณภาพไม่ด้อยไปกว่าผลิตภัณฑ์จากไม้ธรรมชาติ นอกจากจะเป็นไอเดียแปลกที่ไม่เหมือนใครแล้ว ยังเป็นการช่วยรักษาธรรมชาติมากขึ้นอีกด้วย จึงไม่แปลกที่จะได้รับรางวัลการันตีจากหลากหลายสถาบัน สุดยอดมากๆเลยค่ะกับไอเดียไม้อัดหญ้าแฝกของเรานั่นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณปรินดานะคะ นะที่ในวันนี้เนี่ยให้พวกเรานะคะได้มาดูไอเดียเจ๋งๆนะคะแบบนี้นั่นเองสำหรับใครนะคะที่สนอกสนใจก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พี่ปรินดานั่นเอง
ค่ะ
นะคะสำหรับในวันนี้ตะกี้ก็เวลาหมดเวลาลงแล้ว เจอกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ และจะเป็นไอเดียอะไรก็อย่าลืมติดตามให้ได้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ไงอยู่ในมือของเรา
ไม้อัดหญ้าแฝกนะฮะลักษณะการทำน่าจะเหมือนกันลงแข็งจริงๆ
แข็งโป๊กเลยคุณผู้ชม
ฟาดหัวแตกได้นะฮะมันเป็นงานไอเดีย
ใช่ ข้างหน้าเนี่ยเขาอันเนี้ยตัวเนี้ยตัวเล็กๆเนี่ยเขาออกแบบให้เป็นที่แขวนของ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งแน่นอนเราจะแจกใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวดูกัน
เจ๋งนะ แล้วชอบตรงไหนรู้ไหมเค้กพวกเปลือกไม้ เปลือกผลไม้ เปลือกทุเรียน เปลือกมังคุด อะไรที่มันเป็นของธรรมชาติแล้วเหลือทิ้งเขาเอามาทำเป็นไม้ได้หมดเลย
ใช่แล้วครับ
เก่งจริง ๆ เลยพี่คนนี้
ใช่แล้วอ่ะสวยงามมากงานดีๆแบบนี้นะฮะอยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละงานดีๆแบบนี้เอามาฝากกันทุกวันทุกสัปดาห์นะฮะเราจะพักกันสักครู่คุณผู้ชมช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามงานประเพณีดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยสักครู่กลับมาติดตามฮะ
ค่ะ